สวัสดีค่ะ อันนี้คือการต้มสมุนไพรนะคะ พอดีเรา ก่อเตาถ่านต้มเราเราจะอบ อบสมุนไพร อันนี้คือ อันนี้คือน้ำที่ ต้มแล้วเราก็เทไว้ดื่ม อันนี้คือไม่ได้ใส่พิมเสนการบูนนะคะ แต่อ่า อันนี้คือ ใครอ่ะ แล้วพี่พัฒน์เหรอครับ
ครับ
อ๋อ น้องเว้น น้องเว้นทำเค้ก เค้กเนยสด แจ็คแมนบอแมนเด้อบัดที่นี่มาบักลาเอาบักลาถือกล้องให้ยา เว้นครับ เซเว่นถือกล้องยาสิเอาไปเข่า เว้นครับ อ่าถือจับ จับกล้องนี่มาเบิ่งแนวหน้า เห็นเห็นระดับบอมืออย่าได้บังเออโอเค เดี๋ยวยายกเอากันเด้อบักลา เอาไปเดิน เริ่มเชิญด้านนี้ครับ อันนี้เราอบแบบบ้านๆเลยนะพี่เว้น ปึ๊บนี่เราเตรียมผ้าห่มไว้ละ เราไม่สนใจ เราอบแบบบ้านๆนี่เราเตรียมผ้าห่มไว้ผ้าห่มสองผืน มองเห็นย่าไหม โอเค เย้ย <laughs> ย่าเข้าคนเดียว เนี่ยนะ นั่งค่อมอย่างนี้เลยนะ นี่ เราทำแบบบ้านๆเราไม่สนใจ ถ้ามันมันสูงใช่ไหมเซเว่นครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ ห่อนปะวะ ได้ไม่ได้นี่ มันสูง เราไม่ใช้ เราทำอย่างนี้เลยลูกทุ่ง เอารองเท้าออก นี่แล้วเราก็ โอเคนะครับเว้นปึ๊บ มองเห็นย่าไหม คุม โอเคครับ อากาศข้างในดีเว้น เซเว่นครับ
โอเคใช่ไหม
มี พิมเสนการบูน มันทำให้ หายใจเข้าไปแล้วดีมากเลยนี่เซเว่นโทษนะ หนูยังอยู่ไหม ปึ๊บโอเค นี่อย่างนี้เลย พอเราคุมผ้าไปนะ ความเป็นไอร้อนมันก็เข้าถึงเราสุดๆ โอเคครับ โอเค แค่นี้แหละ